พี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องมาดังไฟต้มกล้วยเฮ็ดกล้วยบวชชีค่ะ กล้วยก็ต้มใส่เกลือเด้อค่ะ มันจั่งบ่ดำนะคะ ต้มแล้วก็ตักขึ้นมา แล้วก็มาปอกเปลือก ก็มาหั่นเป็นตอนน้อยน้อยค่ะ แล้วแต่มักเนาะค่ะ ตอนน้อยตอนใหญ่นี่ค่ะ กล้วยบ่เละเด้อค่ะ ถ้าพักให้มันเย็น อันนี้ต้มไว้ข้ามคืนเด้อค่ะ จั่งสิมาบวดนะคะ ถ้าเราต้มแล้วใหม่ใหม่เนาะค่ะ เอาขึ้นมาจั่งซี้ เรามาบวดเลยจั่งซี้ เนื้อมันก็จะเละโพดเนาะค่ะ ถ้าเราพักไว้โดนหรือว่าข้ามคืนจั่งซี้ ก็จะเนื้อมันก็จะแน่นจะแข็งค่ะ บัดนี้ก็ใส่กะทิกล่องเลยค่ะ เอาตามพอเหมาะล่ะค่ะ ไผมักข้นมักมันก็ใส่หลายค่ะ แล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ น้ำกินเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็พอน้ำบ่หลายดอกค่ะ กล้วยบวชบ่ค่อยมักกินน้ำหลายเนาะค่ะ แล้วก็จั่งใส่น้ำตาลค่ะลงไป น้ำตาลทรายขาวนะคะ ไผมี อั่น ใบ อั่น เตยเนาะค่ะ ก็เอามาพันใส่มัดใส่เนาะค่ะ ต้มมันจะได้หอมหอมค่ะ อันนี้ก็คนคนแล้วก็สิเอาขึ้นตั้งไฟเลยเด้อค่ะ ให้กะทิเพิ่นสุกเนาะค่ะ แล้วก็ให้น้ำตาลละลายค่ะ ก็ต้มจนเดือดพู้นล่ะค่ะ จนกะทิแตกมันจักหน่อยหนึ่งพู้นล่ะค่ะ กล้วยมันก็สิสุก ก็สิอ่อนกว่าเก่าอยู่เดะค่ะ นี่ค่ะ ก็สิค่อยค่อยสุกไป ค่อยค่อยกวนเนาะค่ะ ถ้าไผอยากใส่กะทิเพิ่มก็ได้เด้อค่ะ อยากกินมันมันนะคะ แต่อันนี้ก็บ่เน้นมัน มันบ่เน้นหวานปานใดนะคะ นี่ค่ะ ก็ใกล้จะได้แล้วค่ะ กะทิก็กำลังสิแตกเนาะค่ะ ก็อย่าให้แตกมันแรงนะคะ มันจะบ่ บ่แซ่บนะคะ สิบ่มัน นี่ค่ะ หน้าตากล้วยบวชชีเรา เฮ็ดง่ายง่ายเด้อค่ะ ลืมบอกค่ะพี่น้องให้ใส่เกลือนำเด้อค่ะจักหน่อยแล้วก็ชิมเบิ่ง เอารสชาติพอดีมักเราน่ะค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะกล้วยบวชชี เป็นจั่งใดค่ะ ขั้นตอนเป็นตาง่ายบ่ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ